สวัสดีครับฝรั่งน้อย
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย อันนี้ you are baby
Oh, Google Gaga.
โอ้โห มาในเมืองแล้วขาดไม่ได้นะคะ ลองยกออกมาดูดิ มันจะอิ่มไหมอะ
Nee.
เออสั่งเล็กๆมันก็ไม่ อิ่ม
Dat zijn like negen extra chicken nuggets bij.
น่ะ นี่ เมนูประจำ แล้วไปสั่งอันเนี้ยเพื่อที่จะเอาไอ้นี่เอาดูลองเปิดดูดิว่าอะไร
Zo'n kaartspel.
อือหื
Kijk, zie, al dit.
อ
En als je dat open doet en je hebt bijvoorbeeld de bon, dan moet je dat zeggen en dan krijg je dat.
เนี่ย อืม
En wie de meeste kaarten, al de kaarten wint.
อืม แล้วไม่มีเบอร์เกอร์หรือมีแค่เนี้ย
Um, nee, papa zei dat dat genoeg is, de negen chicken nuggets.
แค่เนี้ย กับของเล่นเนี่ย อื
En mij die wortels voor.
ม โอ้สิป้าป้าเปิด
<laughs> Eet je ook geen wortels?
มามาอยู่กินด้วยวุฒซามันลองดูดิลองชิมดูดิอร่อย
Ik eet tomato.
อืม เมืองฝรั่งน้อย มาแล้วขาดไม่ได้ก็คือเมนู
Papa? Wie is dat?
<laughs> In Thailand
Ah. Papa, eerste schot, eerste raak.
อืม อร่อยไหมชิมไหมยัง
Nee,
ดู
nee.
กล่องก็ได้แค่เนี้ยอือฮึอ้าว
Doe, nee, doe.
อือฮึ อ่ะเปิดนมให้หมาม่าหน่อยมากินนมค่ำแล้วไม่กินแล้วนะคะ
Is leuk.
ข้าวยายจ๋ากินมาตั้งแต่บ้านแล้วเนาะอืม
Oh.
ชีวิตฝรั่งน้อยป้าป้าโอ๊กเนี่ยยายจ๋าดื่มนม อืม แค่นี้ก็อาหารหนักไม่เอาแล้วนะคะ ท้องยังแน่นอยู่เลย กินข้าวมาแต่บ้าน อืมเลยแซ่บบ่
Mhm.
อะไรสมาร์กเล็กได้ดาอื ม
Dank je papa voor ons hier te brengen. En dank je mama voor het betalen.
โอ้โห เขาบอกขอบคุณป้าป้าที่พามา งานนี้ขอบคุณมาม่าที่จ่าย อืม วันนี้ยายจ๋าจ่ายให้
Is het mijn schuld als ik honger...
เพราะเขาทักบอกว่า
Sorry dat ik honger was.
ถ้า มาแมคโดนัลล์แล้วแม่จะจ่าย ทวงสัญญา
Sorry dat ik honger...
ว่าอะไรนะ
Sorry dat ik honger was.
โอ้ ไม่เป็นไรลูก อืม
Honger mag toch zijn?
พูดไทย ขอโทษที่หนูหิว
ขอโทษพี่หนูหิว
หิวครับ อืม
Is niet mijn schuld als ik honger ben?
<laughs> พูดไทย หนูไม่ได้ผิดเพราะหนูหิว
มาดูบอกอะไรมาหิวมากๆ
<laughs> ไม่รู้พูดอะไรหิวมากๆ โอ้ย คนนะ หิวได้ตลอดเลยขนาดกินมาเหอะ ขอเห็นแมคโดนัลล์มันก็ต้องหิวแล้วอยู่อ่ะ
Niet mijn schuld.
โอ้ย อืม ไม่น่ารักอย่างนี้ไม่น่าจ่ายเลย
En morgen is frietjesdag, frietjesdag.
ไม่ต้องกินแล้ววันนี้กินฟิตแล้ว
Dat is niet lief.
เอามายะ
Ja, mama maken.
อืม โนอืม